ขอเสียงปรบมือครับ สวัสดีครับเคยหรือไม่ bro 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 ครับวันนี้ครับแขกรับเชิญของเราเซอร์ไพรส์มาก
แขกรับเชิญเซอร์ไพรส์ไม่พอวันนี้ข้างบ้านกูก็เซอร์ไพรส์
ยังไง
หรือไม้ไผ่ทำลิฟต์ฟรีก่อสร้าง
วันอื่นๆนะที่ไม่ได้ถ่ายอ่ะ
เงียบกริบ
คิดว่าเป็นตึกร้างพอเราถ่ายปุ๊บ
หรือทำบ้าน
แล้วฝั่งเนี้ยมีไหม
ตัดหญ้าไปแล้วเจอแล้ว
โชคดีที่กลับไปแล้วคิดซะว่าวันนี้มันเป็นวันคึกคืนเพราะว่าแขกรับเชิญของเรานี่เป็นคนที่แบบน่ารักช่วยให้คนอื่นเนี่ยคึกคืนมีรอยยิ้มมีความสุขเป็นคนที่มีผู้จัดการส่วนตัวตามมาเยอะที่สุด
เสร็จแล้ว น่าจะ 6-7 คนได้แล้วไม่ได้ตามมาเพื่อดูแลนะมาเต้นแต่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 
แต่ได้เนี่ย
แต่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 
นะยินดีต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะครับขอต้อนรับน้องอ๊อดปากดีครับผมโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ต้านะครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้
ไม่ได้ครับ
ชื่อ
พี่ยัด
พี่ยัดครับแต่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 แสดงว่ายังไม่ง่วง
เดี๋ยว ยอด
แต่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 ลิซ่า เฮ้ยเมื่อกี้มันมีนิ้วเดียวนี่ย้ายได้ปะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยมาสี่แล้วเฮียตอนนี้
ยังไม่ สี่เปลี่ยนจากสี่ได้อีกไหมเฮ้ยเฮ้ย
สี่แล้ว สี่เอา แล้วสี่หายไปไหนเมื่อกี้สี่มันเหลือสองด้วย
ปูเฮ้ย สี่เหลือสองเฮ้ย เฮ้ย ปูเฮ้ยเป็นสามแล้ว
ไปเล่นข้างในไป
น่าสนุก
ให้มาดูน้อง
เดี๋ยวรายการพี่เนี่ยเราจะมีแบบว่าสวดมนต์
ครับได้ครับ
เพื่อแบบว่าจะไม่โกหกอะไรเงี้ยให้อ๊อดนำสวดเลยเดี๋ยวพี่พูดตาม
ได้ครับ ครับนิโมเตชา
โมตาซา
นิหาโจ
เตสะ ปะคะโต
หาโตโต
หาโจ
ปะ
มหาโตโตบทเขา
คะโต
ดามา
ตามา
โมจชา
ตะโมตตา
นะโมตสะ
ยาโบชัง
ตาโปชัง
โพชัง
ปจามิ
ปจามิ
ชามิ
ไปจงปีจงทายา
ปจเปียโจทายะ
ปจาจิยาปจามา
บอกเขาเร็วไปอ่ะรอเลยหน่อย
มาทำไม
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 กลับบ้าน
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 ที่
ที่
มีนุ้ย
มีนุ้ย
มีพี่นุ้ย
มีจัก
มีพี่ตั๊ก
มีพี่ตั๊ก
พ่อแม่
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 สาธ
สา
ุ
บทอะไรวะอาจจะเป็นบทสวดประจำของเขา
มีกลับบ้านด้วย
แต่ถือว่าก็สวดแล้ว
โอเค
ไม่โกหกจริงใจต่อกัน
มาพร้อมไหมครับ
ผมครับ
มาเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะนี่
ได้ครับ
แจกน้ำ
ครับผม
พี่ตาถามไปเคยหรือไม่ถ้าเคยนิดหน่อยก็จิบถ้าเคยมากก็อาบนะ
อ้าวชนแก้วก่อนจิบน้ำ
โดยแก้ว
เอ๊
เอ๊
อุ้ยเฮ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 ้ยอุ้ย เมายังเมายัง
ยังไม่เมา
เติมอีกไหม
พอพอพอ
อ้าวทำไมอ่ะ
อืดดิ
โอ้อืด
เรามาเริ่มกันเลยครับ
ครับผม
คำถามแรกครับเคยหรือไม่
ครับ เคยใจไหม
เคยหรือไม่
ไม่
เคย
เคย
ตดในที่สาธารณะ
งงเลย
งงเลยเคยเนี่ยออกมาตดนอกบ้านเนี่ยยืนคนเยอะๆเนี่ยเราก็ตดเนี่ยเคยหรือไม่
ไม่
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยตดเลยเหรอ
เกิดมาไม่เคยตด
ครับ
เวลาเราเข้าห้องน้ำอ่ะ
เวลาไม่เข้าครับ
เราห้องน้ำไม่เข้า
ไม่เข้า
เกิดมาไม่เคยเข้าห้องน้ำ
ขี้ไหมปกติขี้ไหม
ไม่ขี้
หมายถึงวันอื่นอ่ะ
ไม่มีครับ
วันอื่นก็ไม่มี
ครับ
ไม่ตดไม่ขี้
นี่คนมั้ยเนี่ยใช่
ใช่จริง
แล้วเวลาเรากินอย่างอื่นเข้าไปเงี้ย
เนี่ยจริงนะครับขี้เลย
ตกลงเราเคยขี้ไหม
ไม่เคย
น้องอาจจะงงปกติกินเข้าไปเนี่ยกินข้าวเนี่ยเราขี้
ขี้เลย
ขี้เลย
ครับ
เราขี้ไหม
ขี้ครับ
แสดงว่าเราอยู่ปกติเนี่ยเราเคยขี้
ครับ
เคยตดไหม
ไม่จดครับ
ก็อาจจะเคยขี้แต่ไม่เคยตดแต่อยู่ที่บ้านเนี่ยเราเคยตดไหม
ไม่จดครับ
ไม่ตด
ครับ
แต่ขี้
ไอ้ขี้จดครับ
บางทีก็มีขี้แล้วก็ตดบ้าง
ครับ
มึงตั้งคำถามอะไรของมึงมา ตั้งคำถามอะไรของมึงมาเนี่ย
กูผิดเอง
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนคำถามดีกว่า
ไอ้คำถามเมื่อกี้เราสองคนเคยไหมประจำเลย
แล้วข้างนอกเราก็ตด
ไปห้างพี่ก็ตด
บางทีแต่อาจจะไม่มีเสียงบางทีไปที่รู้จักก็มีเสียงก็แล้วแต่
คำถามต่อไป
ครับ
เคยหรือไม่เคยเยี่ยวรถที่นอน
ไอ้เรื่องนอน
ไม่เขาถาม
ไม่ได้พูดตาม เคยไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเยี่ยวรถที่นอนแบบเราหลับอะแล้วเราก็อันไม่อยู่แล้วเราก็ฉี่บนที่นอน
เผลอ
อยากไปฉี่ในน้ำเลย
ฉี่ลงน้ำเลย
ครับ
ฉี่ลงน้ำแต่ไม่ลงที่นอน
ไม่นอน
อ๋อ เคยนอนอยู่แล้วปวดเยี่ยวไหม
ปวดครับ
ปวดพอปวดแล้วก็
ขี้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 
เคยนอนอยู่ปวดฉี่แต่ว่าเราขี้
ครับ
ปวดฉี่อยู่แต่เราขี้เลย
ขี้บน
มันจะได้ชัวร์
ครับยังไม่นอน
ขี้บนที่นอน
ครับ
ก็คงไม่
เคยคำถามนี้ก็รอดไป
ครับผม
ไม่เคย
พี่ตาเคยฉี่รถที่นอนตื่นมานี่ที่นอนเหลืองเลย
ครับ
ทีน้ำท่วมด้วย
ใช่ครับ
โอ้ยที่แบบฝันไงฝันว่าฉี่ตื่นมาอ้าวฉี่จริงๆเคยฝันว่าฉี่ไหม
เคยครับ
ในฝันเราฉี่เลยไหม
เคยครับ
พอตื่นมาปุ๊บเรา
เยี่ยว
ปวดเยี่ยวแล้ว
ฉี่บนที่นอน
ฉี่บนที่นอน
ที่จะนอน
อ้าวแสดงว่า
เคยฉี่บนที่นอน
ไม่เคยดิ
เอาตกลงเคยใช่ไหม
เคยใช่ไหม
อาบน้ำครับ
อ๋อถ้าเคย
บ่อยไหม
บ่อยไหม
บ่อยครับ
บ่อยอ๋อถ้าบ่อยอาบน้ำ
อาบนะ
ขอเสียงดนตรีอาบน้ำให้อ๊อดหน่อยอ้าวตึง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  เออ
เป็นคนที่อาบน้ำเหมือนเล่นน้ำไปด้วย
คำถามต่อไปครับ
ครับ
เคยหรือไม่
ไม่เคยครับ
ยังไม่ได้ถาม
อ๋อใช่ครับเดี๋ยวช่วยทำครับ
เอาได้ถอดก่อนให้พี่ไปเก็บให้ไหม
รองเท้าแอบรองเท้าแอบ
ไอ้นี่ครับ
รองเท้าแอบเดี๋ยวรองเท้าเปียกโอ้รองเท้าสวยด้วย
แอบเก็บเดี๋ยวเปียก
หยุด ไป
เฮ้ย เมื่อกี้ไม่รู้ตัวเลยเนี่ยนี่อะไรลองกับ
หยุด ไป
เอ้ยเมื่อกี้กูนิ่งเลยปะ
ปวดหัวปุ๊บ
หยุด ไป
โอ้โหน่าจะสั่งก่อนหน้านี้ไม่งั้นไม่โดนตบแล้ว หยุด ไป
โอเค
ไป
คำถามต่อไป
ครับผม
เคยหรือไม่เคยไม่ยอมแปรงฟันแล้วออกจากบ้าน
ไม่เปลี่ยนครับ
เคยไหมเคยไม่แปรงแล้วออกจากบ้านไหม
ไม่เคยครับไม่เคยไม่เคย
ลืมแปรง
ไม่เปลี่ยนครับ
เอางี้มึงใส่สูทอยู่พอดีสมมติกูตั้งมึงเป็นทนายแล้วก็ลองถามเขาหน่อย
คุณอ๊อดเนี่ยคุณอ๊อดเคยมีลืมบ้างไหมปกติแปรงฟัน
เปลี่ยนครับ
แปรงทุกวันใช่ไหม
ครับผม
แปรงช่วงกี่โมงวะ
5:30
คือแปรงทุกวัน 5:30
ครับ
คือนี่คือรอบเย็นหรือเปล่า
ดูเองครับ
อ๋อรอบเย็น
ครับ
รอบเช้ากี่โมงครับ
ประมาณเช้าตรงทุ่ม
เช้า 2 ทุ่มอาจจะเป็นคนภาคแต่ละภาคก็จะเรียกเวลาต่างกันแต่ละ
ครับ
อ๋อหรือบางทีอาจจะอยู่ต่างประเทศ
พื้นที่ อ่ะฮะตกลงว่าไม่เคยลืมแปรงฟัน
ครับ
ถือว่ารอดไปครับสำหรับคำถามนี้พี่ตาเคยลืมนิดหน่อย
วันนี้ด้วยใช่ไหม
วันนี้แปลงมา
จริงปะเนี่ย
จริงฮอตยัดเขาว่าตาปากเหม็นจริงไหม
จัดการดิ
มันจริงไหม
เหม็นเหม็นเหม็น
ตาเคยลืมแปรงฟันออกจากบ้าน
ครับ
บางทีก็ลืม
ครับ
ถึงขั้นอาบเลยกูลืมเล็กน้อยกูจิบเอาแล้วกันท่านไม่บ่อยครั้งจิบ
คำถามต่อไปเคยหรือไม่เคยโทรหาเพื่อนตอน6
ครับ
โมงเช้า
เคยโทรหาใครบ้าง
หาเพื่อน
หาเพื่อนคนไหนบอกชื่อได้ไหม
กัด
กัด
กัดอ๋อคบกันมานานยัง
ครับ ได้เลยครับ
นานแล้วกี่ปี
5 ปีละ
โอ้5 ปี
ครับ
5 ปี
รู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ยูทูบ
YouTube
ครับ
รู้จักกันผ่าน YouTube
ครับ
เคยโทรหาพี่นุ้ยไหม
โทรครับ
กี่โมง
ประมาณ6:30
อ๋อ
<laughs> ถือว่าไม่ 6 โมงเช้า
ถ้า 6 โมงไม่ 6 โมงเช้าโทรไปคุยอะไรคิดถึงเหรอ
ไปถึง
คิดถึง
ครับ
พี่นุ้ยตื่นยัง
เจอเลยครับ
ตื่นแล้วอ่ะอ๋อ
ครับแล้วเจอดูน้ำอาบน้ำเลย
โทรบ่อยไหมโทรบ่อยไหม
มาบอยจะดอกกลับ
อ๋อเดี๋ยวโทรกลับ
อ๋อ
จับ จะขี้ไหลพูดพูดเลย
เคยใช่ไหม
เคยครับ
แต่ได้ว่าเคยบ่อยด้วย
เคยบ่อยเคยบ่อยอาบลูก ตอนเช้า
สบู่ไหมสบู่
เอาครับ
ทีมงานเอามาแล้ว นี่
ยาสระผม
อาจจะออด
เฮ้ย มึงดึงขึ้นมาเองมึงจะตกใจอะไรล่ะ
คำถามต่อไปเคยหรือไม่โดนคนอื่นชมว่าหน้าตาหล่อ
ครับ ไม่เคยครับ
อ๋อไม่เคย
น่ารักอะ
ไม่ครับไม่เคยครับ
แล้ว
เหรอ
เหรอไม่มีใครมาชมว่าหล่อเลย
ไม่ชมครับหล่อมากครับ
อันนี้หล่อไหม
หล่อครับ
อ๊อดหล่อไหม
หล่อครับ
มีคนชมไหมว่าหล่อ
หล่อครับ
หล่อทำไงทำท่าไงหล่อเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยหน้าหล่อนี่เขาเปลี่ยนหน้าได้ด้วยนะ
ครับ
เอาเหรอ
นี่หน้าแรก หน้าสอง หน้าสาม หน้าสี่ หน้า ซ้ำหน้าเดิมเลยเนี่ยเมื่อกี้คำถามถามว่าเคยหรือไม่เคยโดนคนอื่นชมว่าหล่อ
ครับ รอครับ
อาบน้ำครับ
ครับผม
<laughs> ดีใจ
นี่ครับ
สบู่ไหมสบู่นี่สบู่มาแล้ว
อ้าว
วางทิ้งไว้สบู่
สบู่ได้ครับนี่นะ
ฟอกแขนเลยครับ
เอานะ
อ่า
เลยล้างออกเลยล้างหัวด้วยเมื่อกี้หัวไม่มีอะไรผมอยู่
ล้างหัวด้วย
ลงพื้นหมดแล้วอ๋อเด้ย
จบ
เอ้ย
เด็กกลับบ้าน
ยัง
โอ้โหหนาวจังเลย
ค้างเลยเมื่อกี้โอ้โห
หนาว
หนาวไม่หนาวหนาวเหรอ
หนาว
หนาวดิ
เอาผ้า
เอาได้
ให้ออสหน่อย
ผ้า
หนาวอ่ะหนาวหนาวหนาวอ่ะหนาวหนาวหนาว
หนาว หนาวนะหนาวไหม
หนาวอ่ะหนาวหนาวหนาวอ่ะหนาวหนาวหนาว
หนาวหนาว
อยู่กับพี่นุ้ยเยอะเยอะเยอะ
คำถามต่อไป
อ่ะ ครับ
เคยหรือไม่เคยจีบผู้หญิง
เคยครับ
เคยบ่อยไหม
บ่อยครับ
เอาแล้วบ่อยอาบน้ำ
อาบนะ โอเค
มา โอ้นี่เคยจีบหญิง
อีกหน่อย
หญิงเยอะครับเคยจีบกี่คน
เยอะ
สองคน
เราจีบหญิงจีบไง
จีบไม่มี
ไม่มีครับเอางี้ขอถามเรื่องความรัก
ได้
มีเมียยัง
ยังไม่มี
ไม่มีเลยเหรอสัก
ไม่มีเลย
แล้วมีคนคุยด้วยไหม
คนหนึ่ง
เยอะ
เฮ้ยเจ้าชู้วะเนี่ย
เอาชูดิ
เอ้ย
เฮ้ยตายแล้ว
ตายดิ
เจ้าชู้เลยเหรอ
เจ้าชู้
ตายอาตาตาตาย
เฮ้ย เล่นตัวเองก็ได้โอ้โหโอเคคำถามต่อไป
มา
เคยหรือไม่เคยมีคนชมว่าอ๊อดร้องเพลงเพราะมีไหม
เพราะ
อ๊อดร้องเพราะเหรอเฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ครับ จริง
ลองให้ฟังก่อนดีกว่า
ได้ครับ
ว่ามันเพราะจริงไหม
เอาเป็นไงอะ
ลำดวนสวนลำไย
ได้ที่คอยนวลโอ้จะจวนน้ำยายตาจะจนชุ่มใจ จะดีจะไม่กูไก่ไม่มา
เพลงนี้นะที่คนชมมาร้องเพราะ
ครับ
เต้นได้ไหมเต้น
ไม่เจ็บ
ไม่ชอบเต้น
เคยที่
เขินก็เลยไม่เต้น
เขิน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 
เมื่อกี้ถามเคยมีคนชมว่าร้องเพลงเพราะ
ครับ เพราะครับ
บ่อยไหม
บ่อยครับ
บ่อยอาบครับ
ครับผม
หนาวไหมหนาวยัง
พอกลับบ้าน
เดี๋ยวแม่ คำถามต่อไปขออนุญาตถามนะ
ครับ
ได้ไหมเรื่องแบบเรื่องลับๆอะไรเงี้ยได้ไหม
ได้ ได้
แบบเรื่องผู้ชายอะไรเงี้ย
ครับ
ได้นะ
ครับ
เคยหรือไม่เคย
เคย
ชักว่าว
จะว่าว
รู้จักไหมลูก
รู้จัก
บ่อยไหม
ไป
เฮ้ยบ่อยด้วยเหรอ
ไปดิ
ที่บ้านหรือข้างนอก
นั่นเนาะ
ข้างนอก
ข้างนอกตรงไหน
ครับ อยู่นี่อยู่นี่
ตรงนี้เลยเหรอเฮ้ย
ใช่
วันหนึ่งกี่ครั้ง
ออกครั้ง
สองครั้ง
ครับ
วันละ2 ครั้ง
ครับ
เช้ากี่ที
โอที
เช้า 6 ที
หกที
ครับ
กลางวัน
วันละสองครั้งชักหกที วันละสอง
เช้ากี่ทีนะ
8 ที
เช้า 8อีก
เช้า โอ้ย
วันละ2 ครั้งชัก6 ทีเช้า8
เที่ยงกี่ที
เที่ยง3ครับ
เที่ยง 3 เย็น
เที่ยง 3
เย็นทองครับ
กลางคืน
เย็น 2
แต่คืนไม่มี
ไม่มี
ไม่มีรวมกันแล้วกี่ที
2 ที
2 ที
คำมา2 ที
แล้วเวลาชักทำยังไง
ฮะ
นี่ไง
เอา
เฮ้ย
ยังไงนี่ว่าไง
อ๋อ
ผมก็พู
ฮะ
ด
อะไรอะ
เอาว่าพูดไง
ว่าวพูดอ๋อว่าวแปลว่า
เอาว่าวพูด
ใช่
พูด
ชักว่าว
หมายถึงว่าวหมายถึงพูดเคยพูด
ใช่ ครับ
เคยพูดไง
ถามทำไม
ถามทำไม
อ๋อ
ถาม โอ้หนาจังเลย
หนาว
เอาผ้าไอ้น้อง แล้วมึงจะเอามาหนุนไว้ทำไมเนี่ยของเราใหญ่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่อะ
มีเล็ก
เท่าไหน แล้วมา
หมายถึงอะไรกางเกงในขอบกางเกงใน
ครับ
อ๋อ
อ๋อขอบกางเกงใน
เล็กไปเล็กเล็กใหญ่กันนี้
อ๋อ
เ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสุดยอด มีช็อตแห่ให้ด้วยคำถามต่อไปเคยหรือไม่
อ่ะ ไม่เคย
ยัง
โอเค
เคยหรือไม่เคยเมาเหล้า
เมาเหล้าเคย
เคยกินเหล้าไหม
ไม่กิน
อ๋อไม่กินนะ
ไม่กินแต่เคยเมาเหล้า
ครับ ยังไม่ฉา
ยังไม่สั่ง
เออไม่ฉา
นะ
เข้าพรรษา
ครับ
อ๋อ
อ๋องดเหล้าเข้าพรรษา
พรรษาคนดี
เข้าพรรษาก็เลยไม่กิน
ครับ
เอางี้ไอตอนที่ยังไม่เข้าพรรษา
ครับ
ตอนยังไม่เข้าพรรษาเคยกินเหล้าไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยแต่เคยเมาใช่ไหม
ครับ ไม่เคยเมา
อ๋อไม่เคยเมาเคยเห็นคนเมาไหม
ครับ ไม่เมาครับ
แล้วเคยเห็นคนที่เขาเมาวะพี่นุ้ยเมาไหม
นุ้ยเมาเมาเมา
เมาเหรอ
เคยเห็นไหม
เหรอเห็นในไหน
พี่นุ้ยนะ เวลาพี่นุ้ยเมาพี่นุ้ยเดินยังไงเวลาเมา
เดินไง
นี่เดินอย่างนี้นี่
ถ้าเวลาเมาเดินไง
นี่อาชีนี่ปี๊ด
โอ้
โอ้ย
เหรอเมาล้มเลยเหรอโอ้โห
ครับ
ไม่เคยเมา
ครับ
ปกติกินเหล้ากินเบียร์ครับ
เหล้าขาวครับ
อ๋อเหล้าขาว
แล้วตกลงเคยเมาไหม
ไม่เมา
แล้วเราเคยอยากลองไหมอยากกินไหม
ไม่กิน
อ๋อดีแล้ว
ไม่กินน้ำจิ้มมีโค้กนมเปรี้ยวหมด
อ๋อกินอย่างอื่นดีกว่า
ครับ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เนี่ยยายไปกินดิ
ฮะ
มานี่ดิ
ครับผม
อยู่อีมานี่
เก้าอี้มานู่น
ไม่ใช่อยู่อีมานี่
เก้าอี้ไปนู่น
เก้าอี้มานี่
มานี่มา
มา
เก้าอี้มา
ฝนมาเยอะครับ
ฝนจะมาแล้ว
ครับ
เคยเล่นฝนเล่นน้ำฝนล่าสุดป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ไม่เล่นเหรอ
ไม่สบาย
อ๋อกูไม่สบาย
ครับจะไปหาหมอก็ ครับเนี่ย
ไปหาหมอ
หาหมอไม่ทันไง
อ๋อหาหมอไม่ทัน
ประมาณ ฝนลงแล้ว
ฝนลงแล้ว
ฝากน้องอ๊อด
นะฮะ
คร
ฝาก
ับ
วันนี้ขอบคุณน้องอ๊อดมากตอนนี้มีผลงานอะไรบอกคุณผู้ชมไปผลงานที่มีตอนนี้ผลงานแรก
ผลงาน น้องออสขอบคุณน้องออสมากครับ บอกผลงาน
ลง
อะไรไอรายการอะไรนะ
จากการ
รายการอะไรที่หนูอยู่
มีตอนนี้ ที่หนูไปถ่ายงาน
บริษัทฮา
การหา
บริษัทฮานี่ฝากนะฮะน้องอ๊อดด้วยแล้วก็อีกรายการของเซน
ครับ
นะก็มีรายการแยกเดี่ยวด้วยนะ
ก็เดี๋ยว
วันนี้ขอบคุณน้องอ๊อดมากนะครับฝากติดตามน้องอ๊อดด้วยนะครับน่ารักมาก
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก เป็นไงหนาวไหม
โอ้โห มากเลย
อ่ะหนาวอ่ะหนาวหนาว
หนาวหนาวหนาว
โอ้โห
หนาวอ่ะหนาวหนาวหนาว
หนาวหนาวหนาว
โหนึกว่าจะไม่โหมากๆเลย
จัดการนี่ หยุด ไป
โอเครีบพักก่อนขอบคุณมากครับน้องอ๊อดนะฮะฝากติดตามน้องอ๊อดด้วยนะครับ
ครับ ครับเจอกัน
ครับขอบคุณน้องออสด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ นะฮะก็อยากให้ใครมาอีกก็คอมเมนต์นะครับบ๊ายบายไปแล้วหนาวนะฮะ โอเคเดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าครับขอบคุณครับไป
ขอบคุณครับ